สวัสดีครับ ซูซูกิตงเจริญออโต้เซลครับผมที่ปรึกษาการขายปิ๊กครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมในส่วนของรุ่น Swift glx นะครับผมราคา หกแสนเก้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้เราได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับผมเป็นชุดแต่ง มินิ two-tone นะครับผมเป็นดำคาดแดงนะครับผม พร้อมกับด้านหน้าทำสติกเกอร์ เป็นครีบสีดำนะครับผมตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนถึงฝาท้ายนะครับผม ด้านบนนะครับผมเรา wrap สติกเกอร์เป็นหลังคาสีดำครึ่งคันนะครับผมพร้อมกับทำสีครีบฉลามเป็นสีดำด้วยนะครับผม เนี่ย ด้านท้ายเราทำเนี่ย เป็นแถบสีดำนะครับผม ชุดแต่งด้านล่างนะครับเป็นดำคาดแดง เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็ก ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับยางยางแฮนคุก วี สอง นะครับ เข้ากับตัวซุ้มล้อแล้วก็ระยะในส่วนของเรื่องความสูงไม่เตี้ยเกินไปแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับผม พร้อมกับทำสีตัวฝาครอบกระจกนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นสีแดงอันนี้เป็นงานทำสีนะครับไม่ได้เป็นงานหุ้มสติกเกอร์นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นตัวสติกเกอร์เอ่อสติกเกอร์ด้านข้างด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวชุดแต่งเป็นดำคาดแดงเช่นเดียวกันนะครับผม คันนี้อ่าเราไม่ได้ตกแต่งแค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับผมเรามีตกแต่งในส่วนของเรื่องภายในด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเรื่องภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ภายในนะครับผมตกแต่งเป็นแนวดำคาดแดงทั้งหมดเลยนะครับผม คันนี้มีในส่วนของการเปลี่ยนเป็นเรื่องของเบาะหนังนะครับผมเป็นดำคาดแดงทั้งเบาะหนังคู่หน้าแล้วก็เบาะคู่หลังด้วยนะครับผม คันนี้จะแต่งพิเศษกว่าคันอื่นตรงที่ว่ามีการตกแต่งในส่วนของเรื่องของพวงมาลัยนะครับผมเป็นการหุ้มหนังแล้วก็มีส่วนของเรื่องแคปล่า ในส่วนของตรงพวงมาลัยด้วยนะครับ มีการเปลี่ยนในส่วนของเรื่องตัวหน้าจอเป็นระบบ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องมองหลังนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากแต่งเต็มแบบคันนี้นะครับผมติดต่อหาเราได้เลยนะครับที่ Suzuki ตงเจริญออโต้เซลนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ